คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่ได้เกริ่นไปแล้วนะคะว่านางเอกที่หน้าคมสวยปังนะคะเรตติ้งละครก็ดีดีนะคะวันนี้จะพาไปพูดคุยกับสาวพระพายรมิดาค่ะต้องบอกว่าตอนนี้นะคะละครฮักหลาย My Lady นะคะปังมากๆจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้นะคะเธอได้มาประกบคู่กับหนุ่มยูโรยศวรรธน์นะคะออกอากาศทางช่องเจ็ดสีนะคะเห็นว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องงานเอ่ยความรักก็ happy ลงตัวสุดๆเลยเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวทั้งหมดจะพาไปอัปเดตจากเธอกันก่อนอื่นนะคะเจาะลึกสักนิดนึงฮักหลาย My Lady บอกว่าชอบมากเลย character นี้เป็นเพราะอะไรไปฟังจากเธอค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ปกติจะเป็นสายดราม่าโดนกระทำโดนสาดน้ำส้มโดนตบโดนนู่นโดนนี่ร้องไห้แงแงเรื่องนี้บอกเลยไม่แล้วนะไม่แล้วเราจะเป็นผู้กระทำนะคะทุกคนเราจะไม่ยอมคน เราจะไม่เป็นนางเอกที่ซื่อๆอีกต่อไป เราพร้อมบวกค่ะอืมอย่างนั้น New look new me new pie ค่ะเออเอางั้นเลย
เป็นยังไงบ้างบทนี้เป็นยังไงบ้าง
บทนี้ก็เป็นอีกบทหนึ่งที่ตื่นเต้นมากที่จะได้เล่นเพราะว่าเราไม่เคยได้เล่นอะไรแบบนี้เลยก็รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่ามันอยากอยากให้คนดูเห็นเห็น เห็นว่าพายเป็นแบบเนี้ย <laughs> เห็นว่าเราเป็นคนแบบนี้นะไม่ได้ไม่ได้เรียบร้อยนะไม่ได้ไม่ได้เหมือนในละครอยากให้คนดูเห็นอีกภาพหนึ่งที่ ที่สดใสมากขึ้นที่เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นด้วยเพราะว่าตั้งแต่ทุกเรื่องในละครที่เล่นมาคือเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่อง เรื่องที่ใกล้เคียงกับบุคลิกตัวจริงเกือบจะที่สุดแล้วแต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เหมือนอะไรขนาดนั้นไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าใช่แต่ว่าก็คล้ายๆก็สนุกเป็นบทที่เล่นไปสนุกไปเองด้วยค่ะเพราะว่ามัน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 น่ะก็หวังว่าคนดูจะพอดูแล้วก็อย่าลืมมาบอกกันด้วยว่ามันสนุกไปกับเราด้วยหรือเปล่าให้คนดูตัดสินดีกว่าค่ะตื่นเต้นเลยเพราะว่าเออได้มาเล่นกลับมาเล่นค่ายพี่เติ้ลด้วยซึ่งเป็นค่ายที่อยากกลับมาเล่นมากๆด้วยอยู่แล้ว ใช่ก็มีโอกาสก็ยังอยากกลับมาเล่นอยู่ค่ะก็ เว้ยเราก็ได้มาเล่นกับยูโรด้วยก็เพิ่งไม่เคยเล่นด้วยกันอีกก็ตื่นเต้นอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเคยเจอกันตามงานช่องทั่วไป แต่ว่าไม่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานใน part ของการทำงานไม่รู้ว่าเขาทำงานเป็นยังไงแบบจังหวะจังเหวะเราหรือว่าคอมเมนต์แบบเคมงเคมีมันได้ไหมก็ก็ลองมาร่วมงานกันแล้วก็เออก็พอได้อยู่นะแต่เราพูดเองไม่ได้หรอกค่ะก็อีกแล้วต้องให้คุณผู้ชมตัดสินใจก็ช่วยดูแล้วก็มาดูกันว่าที่พายรู้สึกกับที่คนดูรู้สึกมันจะเหมือนกันหรือเปล่า กลับมามั่นใจมากขึ้นแล้วค่ะ อืมคือคือก็ก็ทุกเอาจริงๆเราก็อะไรที่มันไม่ดีอ่ะเราก็เก็บมาอ่านนะก็คิดมากแหละค่ะแต่ว่า พอมันถึงจุดๆหนึ่งมันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่สามารถไปควบคุมได้อ่ะมันอยู่ที่ตัวเราเองอ่ะทีนี้เราก็เลยต้องมาปรับที่ตัวเราปรับความคิดเรา มันจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะค่ะก็เลยมองคิดคิดว่าเราโฟกัสกับตรงนี้ดีกว่าแล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่มัน positive ทำตรงนี้ให้ดีทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดอย่างอื่นจะเป็นยังไงก็เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถไปควบคุมได้แล้วก็ต้องปล่อย ก็ปล่อยค่ะ
อืมแสดงว่า
ไม่คิดมาก
เออนอกจากเขาเรียกว่าต้องไปเรียนเพิ่มอะไรเพิ่มอย่างงี้ด้วยปะ
ก็มีมีมีไปเรียนบ้างไปเรียนเอ่อการแสดงมาเพิ่มบ้างค่ะ เพื่อเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรปรับแบบ เหมือนไม่ได้เล่นละครมานานอ่ะ ก็มีแบบก็ไปปรับให้มันเริ่มกระตุ้นหลายๆอย่างของร่างกายให้ให้กลับมาเล่นละครหรือว่าเข้าใจเจาะลึกเจาะตัวตัวละครเข้าไปให้ได้มากขึ้นด้วยค่ะ ก็ยังยังเหมือนเดิมนะคะ หมายถึงว่า part ของนักแสดงเราก็ยังเป็นนักแสดงที่ ยังเป็นนักแสดงตัวเด็กน้อยอยู่อ่ะ หมายถึงว่าไม่ ถึงจะมีเด็กเด็กหมายถึงจะมีเด็กรุ่นใหม่เข้ามาแต่เรายังไม่ได้รู้สึกว่าเราโตขนาดนั้น เราก็รู้สึกว่าเรายังยังยังเป็นเด็กอยู่เลย เรายังใหม่อยู่ยังมีหลายๆอย่างที่เรายังไม่เคยได้ลองทำหรือทำเพราะว่าถึงพายจะอยู่ดูอยู่มานานแล้วแต่พายเล่นละครมาแค่ห้าเรื่องเองนะคะ น้อยมากเออน้อยมากจริงก็ยังมีหลายอย่างมากยังมีหลายบทบาทที่ยังไม่เคยลองค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสก็ก็น่าจะได้เห็นกันค่ะ
นะคะนี่ก็คือสาวพระพายรมิดานะคะเป็น comedy ที่เธอแบบว่ารอคอยมากเพราะว่า ไม่อยากเป็นนางเอกที่ยอมคนน่ะเป็นนางเอกที่สู้คนเนี่ย happy แล้วนะคะแล้วก็มีความมั่นใจในการแสดงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเธอเผยว่าก็ได้พัฒนาตัวเองไปด้วยคุณผู้ชมค่ะพูดคุยกันต่อนะคะเธอมาอ้อนแฟนๆด้วยนะว่าให้ติดตามฮักหลาย My Lady สักนิดนึงนะคะเป็นอย่างไรไปฟังค่ะ
เรื่องนี้ก็พูดเองไม่ได้อีกแล้ว แต่ว่าอันนี้อันนี้คือถ้าถ้าถามตัวพายเองพายรู้สึกว่าบทมันน่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วมันก็พี่เติ้ลก็ออกแบบซีนมาให้น่ารักมากๆ คืออยากให้คนดูลองดูแล้วอยากอยากจะถามเหมือนกันว่าคนดูว่ามันเป็นยังไงอ่ะ เพราะว่าเราดูเองเราอาจจะมองว่าเอ้ยมันสนุกมันจิ้นมันน่ารัก เพราะว่าเราเราเป็นคนเล่นไง คนรอบตัวเราก็อุ้ยบอกน่ารักน่ารัก คนที่พี่ๆในกอง แต่คนข้างนอกเขามองแล้วคนที่เขาไม่เคยดูละครมาเขามองเป็นยังไงเขาดูเรื่องอื่นมาเยอะมากเป็นแฟนรักแฟนละครประจำอยู่แล้วเขาดูละครรู้สึกยังไง ก็จะอยากฟังจาก จากผู้ชมมากกว่า ว่ามันเป็นไงแต่เรื่องนี้พายบอกตรงๆเลยว่าสนุกค่ะจิ้นแล้วก็เป็นละครสบายสมองสบายอารมณ์ที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยระหว่างครอบครัว แต่ไม่ได้สบายจนน่าเบื่อ คือเอาเรียกง่ายว่ามันไม่น่าเบื่อเลยมันสนุกเลยมันน่ารัก ก็คือเออลองลองเปิดใจดูกันหน่อยแล้วกันนะคะสำหรับใครที่เออห่างหายจากการดูละครไปแล้ว ไม่ว่าจะเอออะไรก็ตามแต่เนี่ยก็อยากให้ลองกลับมาเปิดใจดูเรื่องฮักหลาย My Lady ดูนะคะว่าว่าเขาจะสามารถเออทำให้คุณเนี่ยติดตามตอนต่อๆไปได้หรือเปล่า ค่ะ
แม่น่ารักขนาดนี้นะคะหลงไม่ไหวเลยทีเดียวนะคะสำหรับพระพายรมิดานะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นสาวน้อยนะคะมหัศจรรย์เลยนะที่เรียกได้ว่าผลงานการแสดงมีการพัฒนาฝีมือขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะมาอัปเดตกันต่อนะคะความท้าทายในการเป็นนักแสดงของเธอเนี่ยเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปฟังจากเธอกันเลยค่ะ
มันได้พบปะผู้คนได้เรียนรู้การใช้ชีวิต เพราะอาชีพที่ยากที่สุดสำหรับพายคืออาชีพที่ต้องดิวกับคนเยอะๆ ต้องจัดการกับคนเยอะๆ การจัดการกับคนนี้ยากที่สุดแล้วค่ะ ก็คือช่องคือการทำงานตรงอันเนี้ยมันทำให้เราเจอทุกประเภทเลยนะ
อืมอืม
ตั้งแต่การลองการรับมือกับแฟนคลับ การรับมือกับผู้ใหญ่ การรับมือกับพี่ๆในกอง มันต้องวางตัวคนละแบบ การใช้ชีวิตก็อีกแบบหนึ่งก็คือมันทำให้เราเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ในขณะเดียวกันก็ทำให้เรารู้ว่า งานอาชีพนักแสดงในงานในวงการอ่ะมันมันสนุกคือข้อดี ข้อข้อสองก็คือมันมันเหนื่อยมาก มันเหนื่อยมากคุณผู้ชม มันเหนื่อยมากไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ คือนับถือพี่ๆนักแสดงทุกคนมากๆเลยที่ถ่ายละครกันทีสองสามเรื่อง รับงานกันโหดๆอย่างเงี้ยโอ้โหเก่งกันมากเลยอะค่ะ ไม่รู้ว่าร่างกายทำด้วยเรียอิจฉามากเลยอยากทำได้บ้าง เก่งจริงๆ มันเหนื่อยมากเลยค่ะ มันเหนื่อยจริงๆ
เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ เธอบอกว่าก็ได้เรียนรู้ต่างๆนะคะ หลากหลายบทบาทหลากหลาย character ปรับตัวมากขึ้นในการทำงานนะคะ เพราะว่าได้เจอได้สื่อสารกับคนมากมายเลยทีเดียวค่ะอ่ะ เรื่องงานผ่านไปนะคะ มาดูความรักบอกว่า happy สุดๆเลยทีเดียวค่ะ รอเปิดตัวนะจ๊ะ เพราะว่าหลายคนบอกว่าหุยอยากรู้นะว่า อยากให้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วอะนะคะ เรื่องราวความรักของเธอคุณผู้ชมจะเป็นอย่างไรไปฟังค่ะ
แฟนแล้ว
<coughs> happy
เรียกแฟนไหมเรียกแฟนไหมหรือว่าเรียกแบบว่า
ก็ยังไงจะเรียกอะไรก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมจะคิดเลยค่ะ ก็ก็ก็คือคุยมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็ happy ดีแบบไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
ใช่ค่ะ
อืมเขาช่วยเยียวยาจิตใจยังไงเราบ้าง
ช่วยค่ะ ช่วยเลอะมาก ก็คือเขาเป็นกำลังใจเราแหละ เออ มีอะไรเขาก็แบบเอ้ยสู้ๆนะ หรือเวลาเราทำงานอะไรหนักๆแล้วเขาก็แบบว่าเออ งั้นเดี๋ยวแบบให้รางวัลตัวเองกัน เดี๋ยวไปกินข้าวร้านนี้กันดีกว่า อะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆไม่ได้ขออะไรเยอะเลย คือ คือแค่เหมือนเป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่เหมือนกับว่าแบบคอยให้กำลังใจกันแล้วก็รู้กันทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นอารมณ์แบบ feel นั้นมากกว่า คือคู่หนูไม่ได้เป็นคู่ที่แบบ ว้าวแบบเซอร์ไพรส์หวานอวดลงแบบโพสต์ลงเยอะแยะอะไรเงี้ย แต่ส่วนถ้าพี่หรือใครติดตามพายก็จะเห็นว่าพายไม่โพสต์เลย บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพายมีแฟน เพราะว่าพายเองก็ไม่ได้อยากเปิด แล้วก็พายก็ไม่ได้ปิด คือเขาอีกฝ่ายจะลงพายไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าสำหรับตัวของพายเนี่ยพายยังไม่อยากลงเพราะพายก็มีเหตุผลส่วนตัวอะไรเงี้ย ยังไม่ได้อยากเปิดเผยขนาดนั้น
คนแบบโฟกัส
อ๋อใช่ อ่าอันนั้นด้วยแล้วก็เหมือนกับแบบว่าอยากให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์มากกว่าว่าเออเรา เราเป็นเรามีจุดยืนของเราอะไม่จำเป็นต้องเปิดอะเออเราก็ ให้เราถือเรามั่นใจทีเดียวก็เปิดเปิดตู้มทีเดียวเลยเพราะว่าอะไรก็ตามที่มันอยู่ในอินเทอร์เน็ตมันลบไม่ได้อะค่ะ อืมมันลบไม่ได้แล้วอะเราไม่เลยเราเลยไม่อยากไปโพสต์อะไรแต่ถ้า ส่วนตัวเขาจะโพสต์อะเราก็ไปห้ามไม่ได้เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขามันเป็นความสุขของเขาคือให้เขาอยากโพสต์ก็อ่ะอ่ะเขาโพสต์แต่ว่าเราไม่โพสต์นะ I I ไม่โพสต์นะ you อะไรอย่างเงี้ยก็คุยกับเขาเขาก็เข้าใจอะเข้าใจค่ะ
อย่างที่ทุกคนทราบนะคะไม่ค่อยมีใครเห็นเพราะว่าไม่ได้ลงรูปคู่ในโซเชียลเลยนะคะบอกว่าเป็นความรักที่ happy คอย support กันตลอดเลยนะคะวันหนึ่งเนี่ยมั่นใจก่อนนะนะให้มั่นใจจริงๆนะคะผู้ชมคะจะไปถึงเรื่องการแต่งงาน ถ้าฝ่ายชายเนี่ยจะโพสต์รูปคู่เธอก็ไม่ติดเพราะว่าถือเป็นพื้นที่ของเขานะแม้ความรักครั้งนี้จะว่าไม่หวือหวาก็ไม่ได้นะเพราะว่าเขา happy กันสุดๆเลยสำหรับคู่นี้คุณผู้ชม ติดตามทั้งผลงานการแสดงนะคะแล้วก็เรื่องราวความรักนะคะของพระพายรมิดาด้วยละกันนะคะฮักหลาย My Lady ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ